สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาคินี ธัญญาหาร สาขานิติศาสตร์ รหัสนักศึกษา 6640501127 ค่ะ วันนี้จะมาพูดการพัฒนาตัวเองแบบ สวอท บวก โอเคอาร์เอส ค่ะ
การพัฒนาตนเองแบบ สวอท S จุดแข็ง เป็นคนชอบทำอาหาร อาหารอร่อยและสะอาด W คือจุดอ่อน ทำอาหารไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยมีเวลาทำ O คือโอกาส หาเวลาว่างทำอาหาร T คืออุปสรรค ทำอาหารที่มีรสชาติเค็มไป การพัฒนาตนเองแบบ โอเคอาร์เอส วัตถุประสงค์ ทำอาหารอร่อยขึ้น ไม่มีรสชาติเค็ม ผลที่คาดว่าจะได้รับ ทำอาหารอร่อยขึ้น รสชาติดี ไม่เค็ม กิจกรรมที่กำหนด ทำอาหารทานทุกครั้งที่ว่าง วิธีการติดตามผลหรือประเมิน ถ่ายรูปอาหาร ชิมรสชาติอาหาร